สวัสดีจากแม่ชุชอบชวนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะคะ มาชวนเพื่อนๆดูต้นไม้ที่เราปลูกไว้ในบ้านนะคะสำหรับคนที่ชอบปลูกต้นไม้เหมือนเรานะคะ เห็นด้วยไหมคะว่าการปลูกต้นไม้มีสิ่งเขียวๆอยู่ในบ้านนี้มันทำให้เราสดชื่นมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่อยู่เราที่อังกฤษนะคะ คือ อากาศข้างนอกมันไม่อบอุ่นนะคะ เราก็จะ ไม่ค่อยได้ออกไปทำสวนข้างนอก เวลาหน้าร้อนก็จะมีแบบสั้นๆนะคะ มีไม่กี่เดือน แล้วก็หน้าหนาวมันก็จะยาวกว่า แล้วในช่วงหน้าหนาวนี้เราก็ยังอยากจะทำสวน อยากจะปลูกต้นไม้นู่นนี่นั่น จริงๆมันก็ออกไปทำไม่ได้ มันก็คืออึดอัดมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เราก็เลย ชื่นชอบกับการที่จะปลูกในบ้านก็วางตามหน้าต่างแบบนี้ละค่ะ มีตรงว่างๆตรงไหนก็วางไปเลยวางจนแทบไม่มีที่จะให้วางก็ว่าได้นะคะ ก็ไม่เป็นไรเราก็ บ้านของเราเองนะคะ อยากวางตรงไหนก็วาง เวลาไม่พอใจตรงไหนก็มารื้อออกไปใหม่ ก็ทำไปเรื่อยๆ เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆที่ไม่ได้เสียเงินเสียทองนะคะ วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆตัด ก้านของว่านหางจระเข้นะคะ ต้นนี้นะ ต้นใหญ่ต้นยักษ์ ต้นแบบออกใบเยอะๆ กาบใหญ่ๆแบบนี้นะคะ วุ้นเยอะๆ แน่นๆเลยนะคะ เราก็จะมาตัดแล้วจะเอาไปทำปุ๋ยเพื่อรดน้ำต้นไม้ของเรา รดน้ำพวก house plant แล้วก็ช่วงนี้แม่ชุเพาะต้นกล้าไว้เยอะนะคะ ต้นกล้าผักที่จะเตรียมไปปลูกข้างนอกนะคะ เพื่อนๆ เราก็ไม่อยากจะใช้ปุ๋ยที่เป็นปุ๋ยคอกนะคะ เพราะว่าส่วนมากเราปลูกเราจะใช้ปุ๋ยคอกมาใส่ดูแลผักเรานะคะ แต่ว่าเราไม่อยากจะใช้เพราะว่ามันเป็นต้นกล้าต้นเล็กๆนะคะ แล้วมันยังอยู่ในบ้านมันก็จะเป็นกลิ่นนะคะ ถ้าเกิดเราเอาปุ๋ยคอกมาใส่ก็จะไม่เหมาะสมนะคะ ปุ๋ยคอกก็เลยจะไว้ใช้เวลาเราเอาไปลงแปลงแล้ว พอดีมีว่านหางจระเข้อยู่ก็เลยจะเอามาทำเป็นปุ๋ยเพื่อจะลดพวกต้นกล้าพวก house plant แล้วก็จะให้หน่อสองหน่อนี้มันโตด้วยนะคะ ก็เลยจะมาตัดออกแบบค่อนข้างเยอะเลยนะคะ จะตัดออก ได้สัก2กิโลกว่าๆนู่นแหละค่ะ เพราะว่ามันก้านเยอะนะคะ ตัดออกมันยาวจนสูงขึ้นจนไปถึงขอบหน้าต่างข้างบนนะคะ แม่ชุตัดเสร็จแล้วก็จะเอามาล้างนะคะ ล้างเอายางมันออก แล้วก็จะเหลือแต่ เป็นจะเอาแต่ส่วนวุ้นนะคะ เอาพูดอย่างนี้นะคะ บอกอย่างนี้เลยค่ะ ว่าจะเอาแต่ส่วนวุ้นๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะตัดเปลือกมันออกอย่างนี้นะคะ ปอกออกปอกออกให้หมดเลย ได้เยอะสุดๆเลยนะ วันนี้ทุกครั้งเราจะเก็บแค่ก้านสองก้านแค่พอ ได้ใช้นิดๆหน่อยๆแต่วันนี้เก็บเยอะปอกเสร็จแล้วก็หน้าตาแบบนี้นะคะแต่ในกะละมังที่แม่ชุจับอยู่เนี่ยก็จะเอาไปทำปุ๋ยข้างนอกค่ะไปเป็นปุ๋ยหมักข้างนอกนะคะรวมกับผักเก็บเศษใบมุงใบไม้อย่างอื่นนะคะที่กองปุ๋ยหมักของเราก็ดีมากๆเลยนะคะบางอย่างก็เป็นใบเขียวบางอย่างก็เป็นใบไม้แห้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะมีอยู่3กองนะคะก็จะไว้เยอะเลยทำไว้เยอะเพราะว่าปลูกผักเราจะไม่ค่อยใช้ปุ๋ยเคมีไม่ใช้เลยแหละค่ะไม่ใช้เลยนะก็ใช้แต่ปุ๋ยที่เรามีอยู่ปุ๋ยคอกแล้วก็ใบไม้ที่เราหมักไว้วุ้นของว่านหางจระเข้ก็สวยงามมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราจะไปทำการปั่นนะคะ เดี๋ยวเราจะปั่นแล้วก็ระหว่างที่เราปั่นนะเราก็จะใส่น้ำรวมไปด้วยไม่งั้นแล้วมันเวลาเรากรองมันจะไม่ออกมานะคะวุ้นมันจะค่อนข้างจะสกัดเอาตัววุ้นมันออกมายากถ้าเราไม่ผสมน้ำนะคะ คือเราก็ทำหลายรอบจนรู้แล้วว่ามันต้องทำอย่างนี้มันถึงจะได้น้ำแบบใสๆที่ไม่ข้นเกินไปแล้วก็ใช้งานได้เลยนะคะเก็บได้ด้วยแล้วก็ใช้ตอนนี้เลยก็ได้แล้วก็เก็บไว้ก็ได้เราก็จะกรองแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆง่ายๆเลยค่ะไม่ได้เติมอะไรเลยก็เติมแต่น้ำนั่นแหละไม่ได้เติมอย่างอื่นอะไรทั้งนั้นเติมน้ำไปให้มันแบบไดลูทนะคะก็คือให้มันแบบเบาบางไอ้วุ้นมันเมือกมันจะได้ออกมาง่ายๆเวลาเรากรองนะคะวันนี้เรากะว่าจะทำประมาณ2ขวดนมนะคะขวดที่เราซื้อนมมาใช้แล้วเราก็จะเก็บมาใช้ ล้างขวดล้างให้หมดนะคะกินนมหมดแล้วก็เอามา ใส่ปุ๋ยนี่แหละเอาไว้รดต้นไม้ของเรานะคะ คุณประโยชน์ของไอ้ว่านหางนี่นะคะปุ๋ยว่านหางเนี่ยก็คือเวลาเราไปรดต้นไม้ต้นอะไรของเรามันจะเขียวแบบ เขียวใบเขียวใบงามสวยงามมากๆแข็งแรงนะคะเดี๋ยววันหลังแม่ชุจะไปลง จะเอาต้นกล้าที่แม่ชุปลูกไว้นะเพาะไว้นะคะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูแล้วจะให้ดูว่ามันเป็นจริงนะคะมันได้ผลจริงแล้วมันจะใบเขียวสวยงามมากๆเลยเพียงแต่ว่าเราน่ะใจร้อนเราอยากจะให้มันอุ่นเร็วๆเราจะได้เอาออกไปลงแปลงนะคะเนี่ยพอ กรองเสร็จแล้วก็ได้เยอะเลยค่ะหม้อใหญ่ๆแบบนี้เลยมันก็เป็นข้นๆหนืดๆอยู่นะแต่เดี๋ยวเราจะเติมน้ำไป อีกเพื่อไม่ให้มันเป็นแบบเหนียวๆหนืดๆแบบนี้เวลาเรารดมันจะได้ซึมเข้าดินง่ายๆเนาะเพราะว่าเราต้นไม้ในบ้านน่ะมันก็ยังแบบ มันไม่มีความอุ่นมากพอที่มันจะย่อยสลายได้เร็วเรากลัวมันจะเป็นเชื้อราถ้าเกิดเราไม่ได้ผสมกับดินนะคะแต่จริงๆถ้าเป็นวุ้นมันแล้วไปผสมกับดินปลูกเลยก็ดีนะคะดีมากๆเลยแต่บังเอิญว่าในบ้านเราอากาศมันไม่อุ่นพอมันย่อยสลายไม่ทันเราก็เลยต้องใช้วิธีกรองเป็นน้ำใสๆแล้วก็รดมันจะได้ซึมไปให้ รากพืชได้ดูดกินได้ง่ายเนาะก็ได้อย่างนี้เลยค่ะขวดใหญ่ๆอย่างนี้ขวดนี้นะ ขวดหนึ่งอ่ะ4 ลิตรนะคะ วันนี้เราก็ได้ขวดเปล่ามา2ขวดขวดนมนี่แหละ แล้วเราก็เอากินนมหมดแล้วเราก็มาล้างแล้วเราก็เอามากรอกใส่ไว้ก็ใช้คงจะใช้ได้หลายวันเลยนะคะวันนี้ทำปริมาณมากเป็นพิเศษ <laughs> แล้วก็เราก็จะกรอกแล้วก็วางไว้ใต้ซิงค์นี่แหละอยากใช้ตอนไหนก็เอาออกมาใช้สะดวกมากๆเลยค่ะเพื่อนๆคลิปนี้นะก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็รับฟังเราด้วยนะคะจริงๆแล้วเราก็ ยุ่งมากๆทุกวันก็ยุ่งบางวันก็ไม่ได้ลงคลิปแต่ว่าบางวันได้ทำก็ทำบางวันไม่ได้ทำก็ไม่เป็นไรขอบคุณสำหรับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังด้วยกันนะคะขอบคุณสำหรับ ทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ